มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกอติพรจันบาง หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลของหน่วยร่วมพิธีบวงสรวงเฉลิมฉลอง วางพวงมาลาอนุสรณ์เมืองราชพ่อขุนผาเมือง และงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน ณ อนุสรณ์เมืองราช หมู่ที่ 1 บ้านห้วยโป่ง ตำบลบ้านหวาย อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สถานีวิทยุ 921 สิบเอกอภินันท์แสงทองตัดต่อภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ